อายุ วัฒนะนะอาจารย์แห้วกินมาแล้วนะสามสิบกว่าปีนะไม่ต้องกลัวเลย
Oh no no no.
กินแล้วดีมากนะเอาแบบนี้นะครับนะทุกคนหญิงชายใครจะกินก็ได้หมดนะ
About this amount.
ใช่ครับใช้ตามนี้
About this amount.
นี่อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้นะวัดอย่างนี้บอสบอสครับ
อ่าได้ได้ไม่เป็นไรให้ให้
sorry ไม่ไม่บอสบอสวัดดีกว่าเออบอสวัดไม่ไม่บอสวัดนี่ ครับนี่นี่นิ้วบอสขนาดนี้อ่าโอเคแล้วก็ตัดเลย แค่นี้
โอเค
โอเคอะ แล้วก็หั่นนะครับนะหั่นเลย
ให้น้องทำให้
อาจารย์รับประกันเลยครับใครที่มีพ่อแม่ปวดขา นะ
Any pain in the leg, body,
แล้วก็เบาหวานไขมันพอกตับ
diabetic,
นะครับ นะ
all can eat.
แล้วก็ของไม่ขึ้น
But
นะครับนะไอ้หนูไม่ทำงานเลย
cina คอเลย Pasal dia dia ต้องอันนี้
นี่นะ แล้วดีมากปวดหลังปวดข้อปอดไม่ดีนะครับนะลองเลยครับนะ นี่
Then you try.
แล้วเลือกมานะไม่ต้องแก่มากขนาดนี้กำลังดีเลยครับนี่
อันนี้มันคืออะไรครับอาจารย์
อันนี้บอระเพ็ดครับบอระเพ็ดตอนที่อาจารย์ป่วยเนี่ยอาจารย์ฝัน
When he was uh, not well,
อาจารย์ฝันเลยนะครับนะแล้วตำครับตำ
mm.
นี่ตำเลยครับนี่ตำเลยตำกินได้แล้วใส่ไว้ นะ อ่า มะขาม
This is uh,
อ่ามะขามเปียก
<clears throat> tamarind,
จริงๆก็เอามาทางนี้นะยกทางนี้มะขามใช่ไหม
wet tamarind.
ครับมะขามเปียกนะครับนะ
Tamarind we,
มะขามเปียก
the wet tamarind,
นะประมาณสักขีดหนึ่ง ประมาณขีดหนึ่งนะครับนะนี่
about one one hundred gram,
นะ ตำเลยครับตำ
one hundred gram.
นี่
Then can come
ตำให้ละเอียดครับตำให้ละเอียดไม่ต้องกลัว
wet under it very hot.
ไม่มียาไม่มีสารพิษใดๆนี่ตำเลยครับนะ นี่แกะแกะ กินเลยครับปอดนะโควงโควิดที่เป็นอยู่นะใครเป็นรองโควิด
Then take out the the tamarind. เอ๊ะสมมติบ้านไม่มีนี้ก็ซื้อเป็น
ก็ซื้อไทยไปได้ครับซื้อ ไทย
uh, can be the tamarind paste also can.
นะแล้วดีมากแล้วฉี่ไม่ พุ่ง
But this one fresh one better lah.
ฉี่ เนียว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 น้อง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 
When you
ปาโว
放酒放酒will the
ดีมาก
shoot lah.
นะแล้วใคร อ่ะเป็นผู้ชาย
The drip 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 like old man uh, drip drip drip.
นะ มีลูกยากลองทานครับลองทาน อาจารย์บอกให้เลย
Then if you cannot get child lah,
และผู้หญิง
you say you take this one, your your cholesterol,
ผู้หญิงนะ
your testosterone will go up.
ชอบเป็นตกขาวบ่อยๆแล้วก็อะไร เหนื่อยง่ายหอบง่ายแล้วนอนกลางคืน
Be careful.
นะนอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่ต้องมะขามนะซื้อมะขามกระดานที่มันดีๆหน่อย นะดีๆหน่อย นะหามีไหมมะขาม
ไม่มีซื้อมาแค่นั้นไม่รู้ว่าจะใช้เยอะ
นะซื้อมา นะเอามาอีกเนี่ยถ้ามี
ต้องไปซื้อตลาดอะ
ถ้าถ้ามีมีมีเอามาอีกนะเนี่ยเอามาใส่สักขีดหนึ่งขีดครึ่งนะตำเลยครับ
ต้องหาที่นี่มีเปล่า
มะขามมีไหมมะขามปองปอง ไปไปซื้อมะขามมาให้อีกบ้านเรื่องสีเท เนี่ยตำเลยครับตำเลย
จะพอจะพอไหมจะพอแล้วผมจะไปซื้อ
อันเนี้ยสุดยอด เอาอีกเอาอีกเอาอีกฮะ เนี่ยตำเลยครับตำแล้วก็เอาใส่นะใส่กระปุกกินตอนเช้านะ
In the morning.
สุดยอดอันนี้เป็นยาอายุวัฒนะ ไม่ใช่ของเล่นนะครับไม่มีสารพิษใดๆใครลองนะ นอนแล้วเงี้ย
No, no strength.
หายเลยครับ
Mm.
แล้วก็ท่องท่องนะ
Mm.
โอเคเลย ใช่ดูลุงหวังเนี่ยแล้วผมไม่กรอกเลยแล้วเนี่ย
Energy.
ยุบเลยครับยุบเลยดีมาก แล้วฉี่นะ ปุ้งปุ้งปุ้งเลย นะ
That one the most dangerous.
นะเนี่ยตามให้เหนียวหนืดหนืดอย่างนี้นะลูกนะไปบอกพ่อบอกแม่นะนี่ของดีลูก ใช่แล้วก็ใครที่นอนกลางคืนชอบกินเหล้าดิ้งดิ้งหมดแก้ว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 ไปกินก่อนนอนหน่อยนึง
เออไก่หมดแก้วหมดแก้ว
นะ หมดแก้วหมดแก้วนะเนี่ยมันจะหนืดละเริ่มหนืดละเนี่ย
ใช่ไหม
แล้วกินไปสามชั่วโมงนะบอสรู้เลยนะครับ
He said after you drink, within three hours you can feel the effect.
ใช่ ครับ อันนี้อาจารย์ไม่ได้สอนทะลึ่งนะนี่ดีเลย สูตรนี้สูตรอาจารย์แห้วเลยนะครับสูตรที่อาจารย์เกิดนอนตอนนั้นป่วยแล้วอาจารย์นิมิตฝัน
เธอเดี๋ยวผัดส่งให้นกหน่อยนะ
นะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาจริงๆแล้วก็มาขาดแต่ต้องเอามือใครมือมันนะ
ค่ะ
นี่ต้องวัดอย่างนี้ครับวัดอย่างนี้
ค่ะ
นะวัดอย่างนี้แล้วก็ตัด ตัด ชุบ
Must be about that that length, uh, not more.
ชุบ ชุบ ใครก็ได้บางคนมันมือสั้นขนาดนี้ก็ตัดแค่นี้ แล้วมันจะขมพอดีเลย
Up to your finger, how wide.
นะ กองกอง เดี๋ยวเอา เอาให้จานสามสี่อัน
Just open up.
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือนี่ให้บอสไปให้บอส
Mm.
Then he give to us.
เดี๋ยวลุงหวัง
Oh.
You all can bring back. Uh, I can get here easily.
ให้จาน
Okay.
I can get here easily. The girls can get from me.
ตัดตัดด้วยตัดให้จานหน่อย เอาอีกเส้นหนึ่งเส้น เออ
I don't know lah. It's a Thai name lah. I don't know what.
แต่อย่าไปเอาแก่มาก อย่าไปเอาแก่มากครับ
Can, why cannot?
Can, can, can.
You just pack into your luggage and that's all.
ตัดไปเล็กๆให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปวัดเอง
Nobody knows.
ใส่ถุงใส่รถอาจารย์เลย
You got no rules on the.
Yeah. No, no. You just put in what?
แล้วดีมากครับบอส
I bring I bring satay or pork satay back to Singapore.
เนี่ย
No,
บอสเนี่ยมันจะหนืดครับหนืด
no problem one lah. You pack in, you check put in your check in luggage, nobody will care one.
แล้วก็เกลือครับเกลือ เม็ด ครับเกลือเม็ด
นี่อะไร
เกลือเม็ดเกลือเม็ด
เกลือเกลือ Oh, it's a salt salt.
ครับ เกลือ
Oh, salt.
แต่แต่เกลือผงไม่เอาเกลือผงไม่ เอา
But must must be the salt in the big piece ah, not the grinded salt lah.
Oh,
The natural salt lah.
natural salt. Ah.
Mm, natural salt.
ครับ
So you must put all this no 伊真正苦的，
เนี่ยบอส
很苦的。嗯，
บอสประมาณเท่านี้
OK，ให้ให้ให้นกนกดู
นี่ครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ
นกทำให้
Yeah.
นิดเดียวนิดเดียว
Mm.
little bit enough, no need.
นิดเดียวนิดเดียว
But this one actually up to your own taste ah.
นะนิดเดียว
Yeah.
ต้องเป็นเกลือเม็ดด้วยนะครับห้ามเป็นเกลือผง
นิดเดียว ครับมีเกลือเม็ดเกลือเม็ดเนี่ยมันจะมีตัวผู้ตัวเมีย นะตัวเม็ดเนี่ยจะมี
Mm.
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอย่างเงี้ยมีผู้หญิง มีผู้ชายด้วย
Ah.
ถ้าเกลือป่นไม่มีแล้ว โอเค จะตำเลยตำเลย นี่ครับนี่สูตรเลย สูตรอายุวัฒนะทานให้ได้นะครับนะใครมีโอกาสทาน ทานเลยครับทานเนี่ยเนี่ยเริ่มหนืดแล้วเริ่มหนืดแล้วครับหนืดนี่แสดงว่ายามันเริ่มเข้าที่กัน นี่ หนืดหนืดนะ เอาขอช้อนหน่อยช้อน ช้อนกินข้าวขอช้อนกินข้าวหน่อย
เท่ช้อนหน่อย ช้อน
นี่นี่เนี่ยหนืดละเนี่ยอ่ะอ่ะลองมาตำนะเธอเล็กมาลองมาตำลูกลองมาตำ นะลองมาตำมันจะหนืดละหนืดละดึงแทบจะไม่ขึ้นเลยลูกอ่ะ
มีปลาร้าไหม
ลองลอง ลองก่อนลองตำลองตำอย่างที่อาจารย์สอน
ที่ทำกับข้าวเก่ง
เห็นไหมมันจะหนืดละ แต่เมื่อกี้ไม่หนืด
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่หนืดแสดงว่า อ่ายายาเขายังไม่คลุกเคล้านะโอเค
So you have to
ครับ
hantam until you feel it's soft.
ใช่
อ่า
Until
บอสกินดีมาก
อืม
และอันเนี้ยผมอะ
โอ้
ผมอะ
hair also.
อืม
แพ้จะดำขึ้นดำขึ้นอันนี้จะขึ้นหมดเลยขึ้น
<laughs>
ขึ้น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 เลย
อืม
It will grow your hair.
แล้วดีมากไม่มีเหนื่อยทำงานทั้งวันก็ไม่มีเหนื่อย
Yeah.
And not
อืม
นะ
tired, you energy.
มะขามมายัง
Yeah.
เนี่ย ตามเลยครับ เนี่ยจริงๆแล้วต้องเพิ่มมะขามอีกสักนิดหนึ่งนะ
อืม
Should be a bit more tamarind, but he run out of tamarind.
อ่าแล้วก็ ครับ ครับแล้วก็
Last time go and buy him
อ่าน้ำน้ำน้ำเอาเทมาเทช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
พึ่งครับ
one one tablespoon.
น้ำผึ้งประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งช้อน
น้ำผึ้งนี้ต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะ
ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ
This is uh, raw honey.
เนี่ยรออันนี้นะ นะแล้วก็ กวนลงไป
น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนนะครับ
ครับกวนกวนเลยครับกวนเลยครับ ขอช้อนกาแฟหน่อยช้อนกาแฟ ช้อนกาแฟแล้วก็น้ำเปล่าหน่อย ขอขอขอกระปุกมาด้วยกระปุกมาให้ซอฟให้ให้บอสไปกิน
อืม
กระปุก
เออเอาเอาแก้วนี้มาได้
นี่บอส
แก้วนี้ได้
อันนี้ไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวให้เขายกไปเลยก็ได้
แก้วนี้ได้จัน
แบ่งแบ่งให้เขาก็ได้แบ่งยาวก็ตัด อ่าอันนี้ก็อ่าอันนี้ช้อนเล็กไปหน่อยกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทพไปเอา
ไม่เป็นไรได้ได้ได้จันได้
เอากาแฟ อ่ะบอสบอสอย่างนี้บอส
ได้เอามาเลยเอามาเลย
sorry เหรอ
อืม
จันเอามาได้ใส่นี้
บอสเช้านะเช้ากินขนาดนี้
โอเค
นะกินก่อน
อืม
เอ๊ะทำแล้วก็เก็บไว้ได้หรอ
เก็บใส่ตู้เย็นเลย
ได้
ได้เลย
เช้ามาตักกิน
Just put in the fridge can and then every morning just one spoon.
ไม่ตักกินเลย บอส
อ่า
ตักกินเลยนะแล้วก็ดีเลยอ่ะบอสมา
อาจารย์ทานทุกเช้าอ่ะ
ไม่ไม่ผมหน่อยหน่อยแต่กินน้
น้ำ
อืม
ำกินน้ำได้กินน้ำได้
Mm, little bit.
โอ้
อาจารย์กิน ทุกเช้าเนี่ยครับ
He already add the
แต่เราต้อง
honey
ทุกเช้าอ่ะ
ตำหน่อย เนี่ย
Yeah.
so better.
บอสบอสกินอ่ะเนี่ยกินอย่างนี้นะ
อืม
กินอย่างนี้นะครับเช้ามากินเลยครับแล้วก็มีน้ำตำ
Morning.
อืม
อืม
แต่ขมนะขมมากเพราะว่าบอระเพ็ดมันขมอยู่แล้ว
อืม
ผมอยู่
แต่อาจารย์กินทุกเช้าอ่ะ
เนี่ยพอได้ ผมแต่โอเค ไม่ได้
ไม่ไม่แต่ต้องตำให้ละเอียดกันนี่
But should be more,
บอส
make it more more fine.
บอสบอสกินไปแล้วนะสามสี่ชั่วโมงวันนี้นะ
แต่ส้มตำได้ไหม
บอสลองดู
สามสี่ชั่วโมง
ปุ้ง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 
Oh my god สาวๆไม่ต้องกลับบ้านเลยอย่างนี้
เมื่อนี่บอสปึ้ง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 
สาวๆอยู่กับ
ได้
สาวๆสาวๆอยู่กับปอมนะหลาย
อ่า ไอ้ไอ้บอสที่อเมริกาเขาว่าฉี่ไม่ดีแล้วเนาะกินเข้าไปอ่ะ
วันนี้นะหลายแน่
ดีขึ้นเลย
Uh, our devotee,
อ่า
yeah, the big boy in U S A,
หั่นหั่นหั่นอีกหน่อย
Take this one, yeah.
also take this.
อ่านไหม
Yep.
หั่นหาหาหั่นแล้วก็เอามะขามใส่เขา
Oh, everybody according to your width of your finger.
นะ อ่า แล้วตำ เอานี้ตำให้เขา
Uh.
โอเค